ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
<laughs>
มาแล้วนะครับ ตลาด
เมือง
เมืองทอง
เจริญศรี
เมืองทอง อุดรธานีนะครับบรรยากาศดีสถานที่ดี อ่า สถานที่ลานปูน
ลมเย็นเย็น
ปูนครึ่งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้พี่ๆก็กำลัง ติดตั้งกันนะครับหลายๆคนนะครับเห็นในคอมเมนต์เห็นใน
จัง
TikTok เลยต่างๆนานานะครับว่า เวทีจะตั้งทันไหม
อืม
ทำไม เออมันอันนั้นอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดไว้อย่างหนึ่งคือผมมั่นใจในทีมงาน เออ
อืม
มั่นใจในพี่ๆทีม งานนี้นะครับว่าเดี๋ยวลงตัวสักพักนะครับทุกอย่างจะเหมือนง่ายมาก
อ่า ให้เวลาให้โอกาสหน่อยกำลังใจดีกว่าเออไม่ใช่ให้โอกาสให้กำลังใจดีกว่า
ไม่ ไม่ใช่โอกาสเออโอกาสพวกพี่เขา
เออ
เยอะแยะ นะครับ
ให้กำลังใจกันดีกว่า
นะครับก็ ผมมั่นใจมั่นใจครับ ว่าสักพักมันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเรา นะครับ คือ ความยากมันต้องแลกมากับโอ้ความสวยงามมันต้องแลกมาความยากอยู่แล้ว นะครับ ถ้า เราไม่ทำอะไรใหม่ๆ หรือ เราไม่ทำอะไรที่มันยากขึ้นนะครับ มันก็ จะไม่มีอะไร จะไม่มีอะไรใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ สิ่งใหม่มันยากเสมอ นะครับ
อืม
สิ่งใหม่มันยากเสมอแต่ถ้าเราทำสำเร็จแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องง่าย นะครับ
อืม
ก็ อยากให้พี่น้องส่งกำลังใจนะครับให้พี่ๆทีมงาน ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับทีมงานคอนวอย
อืม
นะครับทีมงาน technician ทีมงาน staff ทุกท่านนะครับ
อืม
หลายๆฝ่ายทั้งเวทีจอเครื่องเสียงไฟแสงสี นะครับ ผมว่าไม่เกินเดือนนี้หรอก เพราะไม่ใช่เดือนหน้า นะครับ เพราะเราต่อทัวร์ตลอด
ไม่เกินเดือนนี้ก็สองวัน
เออเอาเดือนหน้าเอาครึ่งเดือนหน้าอะ
เออ
ครึ่งเดือนหน้าผมว่ากลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเราเลย
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
นะครับกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเราเลย
อืม
นี่ก็กำลังจะลงตัวแล้วทำงานกันแบบ
อืม
ไม่ได้เถียงกันแล้ว
อืม
นะครับมือแรกสองมือแรกก็มีถกเถียงกันแน่ว่าเอ้ยมันต้องมองนี้มันต้องมองหัน มันต้องมองนั้นอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทุกอย่างมันยังใหม่อยู่ นะครับ แล้วเทคโนโลยีของเรามัน ใหม่นะครับโดยหลายๆอย่างนะครับ องค์ประกอบมันไม่ใช่แค่จอ แอล อี ดี นะครับ องค์ประกอบ หลายๆอย่างอย่างเช่นระบบ system อะไรของเราจะเป็นอุปกรณ์ รุ่นใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นรุ่นใหม่อย่างเช่น processor processor ที่กำกับจอ เอ่อ ตัวควบคุมไฟแสงสีนะครับ ทุกอย่างมันจะเป็นระบบใหม่นะครับ ระบบไม่ไม่ใช่ของใหม่นะ มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งนำเข้าไทยจริงๆนะฮะ ก็คือแต่พี่น้องมองมองแต่ด้านหน้าเวทีก็หมายว่าจอ แอล อี ดี มันก็มีตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่ว่าในเรื่อง processor เรื่องตัวควบคุมมันทั้งไฟทั้งจอทั้งเครื่องเสียงทั้งนี้ครับ มันจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ที่เข้ามาไทยประมาณนี้นะครับ พวกเขา
อืม
ก็ถือว่านำสิ่งเสนอใหม่ๆ
อืม
นะครับ ตัวจัดการตัวอะไรหมายว่าเทียบเท่า ก็เทียบเท่ากับระดับโลกนะ นี่ขอโม้วงตัวเองหน่อยคลิปนี้นะครับ
อ่า
ซึ่งระบบจัดการเราทำได้ดีได้วางแผนได้ออกมาอย่างดีนะ ขอแค่ลงตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังนะครับ ก็ขอเวลาลงตัวแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วทุกอย่างมันจะง่ายมากไปเดี๋ยวไปข้างหน้ากัน
เอาพูดพูดถึงไหมเนี่ยกระแส
แต่ว่า
เครื่องเสียงตอบรับตั้งแต่ตั้งแต่เปิดวงมาเป็นยังไง
ก็ดีเมื่อคืน เออกระแสก็ดี โอ้เย็นมือแป๊บนึงกระแสก็ดีนะครับ เปิดวงมา ก็เปิดวงมาแล้วงานเมื่อคืนที่ขอนแก่น สวัสดีพ่อชิตาครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มานั่งไหลไปเล่นเนี่ย
<laughs>
อย่าบอกอย่าบอกยังด่ามาอยู่
เออ
บ่ได้บ่ได้อย่าเอาลูกผมไปเกี่ยว
<laughs> น้องก็ไม่เกี่ยว
เอออย่าเอาน้องกับอลิสไปเกี่ยว
อืม
นะครับ
ไม่ได้นะ
มันเป็นการคุกคามเนาะ
ไม่ใช่
อ่า มันเป็นการคุกคามกับฝากพี่น้องเบื้องแง่ง
อืม
นะครับ
แอนอยู่ค่ะ
ฝากพี่น้องเบื้องแง่งนะครับ มันก็เป็นการคุกคามประเภทหนึ่งนะครับก็จะอะไรนะพูดถึงอะไรนะเมื่อกี้เรื่องเครื่องเสียงเหรอ
อืม เครื่องเสียงกระแสตอบรับพูดถึง
เครื่องเสียง
คำอะไรนะ
อ๋อคลิปนั้นคุณอาจจะไม่ได้ยินเสียง มีคนถามว่า
ใช่ใช่เมื่อวานอ่ะ
เป็นหยังคือ มันบ่คือบ่คือลำเพิ่นโชว์มันคือบ่นั่นผมอยากพี่ออกพี่น้องว่าลำเพิ่นโชว์ของผมนี่แหละเป็นผู้เฮ็ด
อืม
นะครับก็หมายว่าคุณทำคนเดียวกัน system มันเดียวกัน
อืม
นะครับ เพียงแต่ว่าคนดูแลมันคนละคนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับนะครับ ก็ มันก็ยังไม่ลงตัวไงลำเพิ่นโชว์ก็มีเวลาตั้งหลายวันใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้ต่อลำโพงเสร็จก็มาเปิดเลย มาเปิดวันเปิดวงเลยนะครับ
อืม
ก็ทุกอย่าง แต่เราไม่ได้ขอเวลาพร่ำเพรื่อนะ เราเราไม่ได้ขอเวลาพร่ำเพรื่อเขาขอเวลา จัดการระบบแป๊บหนึ่ง
<laughs> ท้ายเหยียบก่อน
ขอเวลาจัดการระบบแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอ ขอเวลาหลบรถแป๊บนึง
เออ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ลงตัวของมันเอง นะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ลงตัวของมันเอง
อืม
นะครับ พวกเราก็เร่งเร่งให้ลงตัวเร็วที่สุดโมเมนต์ว่า ขอเวลาขอเวลาอีกไม่นาน
อืม เราจะทำตามสัญญา
เออ ไม่ไม่ได้นานขนาดนั้นเอาอาทิตย์เดียวอะทีมนี้นี่ ขออาทิตย์เดียว นะครับ แตงโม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 ลูกลูกโตก็ว่าอ่าน มาเชิญมา
ฮะ เป็นไร ลูกจะตกเป้แล้ว <laughs> ติดได้หน่อย
ติดอะไร
เนี่ยมันหลุด ติดไว้นิด จะตกเป้ ส่องอีกอะเอาอยู่อาญาอยู่นะ
นะครับ เจอกันแน่นอนครับเมื่อแรงที่ตลาดเมืองทองอุดรธานีนะครับไม่รู้ว่าเล่นถึงกี่ทุ่มนะแต่น่าจะดึกอยู่
อืม
รอบก่อนเราก็เล่นถึงตีสามตีสี่
ได้
นะครับ ก่อนปิดวงเรามาก่อนปิดวงฤดูกาลที่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับปีนี้มา ต้นฤดูเลย อ่าปีนี้มาต้นฤดูเลยอากาศดีครับสถานที่ดี
เดือดเดือด
นะครับอาจจะมีดินบ้างนิดนึง แต่ รอบนี้เป็นปูนหมดเลย เต็นลงไป นะครับบ่มีขี้เลื่อยขี้ตม
อืม
เนี่ยสถานที่มันต้องแบบนี้ เอาจริง
อืม
ถ้าจะเอาหมอลำหลายๆวงนะสถานที่ต้องแบบนี้
อ่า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 ปะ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 
นะครับ โอเคอย่าลืมครับ บัตรกลุ่มปิด ออนทัวร์กรุงเทพ
ใช่วันที่หนึ่งถึงวันที่หกค่ะ
นะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่หก
อ่า
นะครับแล้ววันที่เจ็ดอ่ะ
อืมจะ
จะไลฟ์ชดเชย
อืม
ชดเชยพี่ๆที่ซื้อกลุ่มปิดวันเปิดวง
พี่เล่นอะไรดี
สวัสดีครับ <laughs> ใกล้ๆก็ ส่วนวันที่เจ็ดจะชดเชยให้พี่ๆที่อยู่ในกลุ่มวันปิดวันเปิดวงนะ
อืม
นะครับ พี่ๆที่อยู่ในกลุ่มวันเปิดวงสามารถไปเบิ่งได้ในวันที่เจ็ดนะครับ ในกลุ่มเดิมเลยกลุ่มเปิดวงเลย นะครับ ส่วนวันที่หนึ่งถึงวันที่หกไลฟ์กลุ่มปิดนะครับส่วนบัตรราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบอสแจ้งอีกที
อืม
นะครับ on tour กรุงเทพ on tour กทมรอบแรก
อืม
นะครับรอบแรกของฤดูกาลเลยนะครับส่วนสถานที่อยู่หม่องใดเนี่ยกับพี่น้องมึงติดตาม แต่วันที่ยี่สิบเก้าน่าจะอยู่ โอ้ยวันที่สามสิบ
อ่า
อยู่นครปฐม
บอก
อ่า พุทธมณฑลสายห้า
ออกแล้วบอก อ๋อ
นะครับ โอเค นะครับ โอเคยัง
โอเคแล้ว
อ่าเหมือนเรื่องพอกันแน่นอนครับที่ตลาดเมืองทองอุดรธานีนะครับน่าจะดึกอยู่ดึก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 นะครับ และประกันความม่วนโดยผจก.มะเดี่ยวนี่
อืมนั่นไง
เข้ามาแล้วบินตรง เออเดี๋ยวเอาไปสัมภาษณ์ผู้จัดการมะเดี่ยวเรื่องลำเพลินโชว์หน่อย
อ๋อพี่เหมียวไปกรุงเทพเหรอ
สวัสดีครับ
<laughs> เดินไม่ได้
แป๊บนึงไปสัมภาษณ์
แป๊บนึงนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ผจกหน่อย ครับเป็นไงครับแล้วเพื่อนช่วง
ขึ้น
บอเอาสิบพันมาแล้วคนเป็นไงครับกระแสตอบรับ
คนก็ดีอยู่
ครับ
สิบหกดีแล้วแหละอุดรนี่ มันสามเผา
ลำเพื่อนโชว์เนาะครับเนาะอ่าเจอกันได้สิบหก
เออ ตุลา
ตุลา สิบหกตุลาบ้านสามพร้าวลำเพลินโชว์
เออ
เออนะครับส่วนมือนี้ อยู่ที่ตลาดเมืองทอง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวหน่อยเพลินแพงนี่รับประกันความม่วนโดยผจก.มะเดี่ยว
แต่ว่าอย่าไปอัดอย่าอัดเสียงเด้อเขาลองเรียนมาแล้ว
เดี๋ยวก็เปิดซ้ำเก่าละ
เอออย่าไปเฮ็ดคาเฮ็ดแหน่อะไร พวกอื่นเขาสิมาแล้วบ่ได้มาต่อบ่ได้เขาว่าอยู่
เอาปิดวงมาหันเขาก็เปิดไว้เงี้ย
อันนี้มันไม่เด้มันเสียงเสียงไม่
เบิร์ เสียงไม่ก็เปิดซ้ำเก่าแล้ว
เออ อย่าให้มันเกินออกไปว่าพยายามคุ้มเสียงกลางไว้น้ำ
นี่
เสียงกลางมันออก
ก็คุ้มก็คุ้มเรื่องนี้แล้วครับนี่นี่คุ้มปิดหน้าไปยังทีแหละ
เออ เสียงกลางอะไม่เจอมันมันดังไกลดิ
เออมันไก่เงี้ย
เฮ็ดได้บ่เฮ็ดให้มันดังไกลในนี่
ทีนี้แล้วผมก็สิปิดผ่านั่นนี่แหละ
เออ ให้มันดังแต่อยู่ในบริเวณ
ค่ะ
โอเคครับมื้อแรกเจอกันที่ตลาดเมืองทอง อุดรธานีฮอดตีใดครับ
ที่ห้า
ตีห้านี่แบบแจ้งซ้ำแจ้งสอดแจ้งนะครับเจอกันสำหรับคลิปนี้
มื้ออื่นเดินทางกันบ่
มือแมนเดินทางออกทม สาวน้อยลำเพื่อนโชคก็อยู่กทมสาวน้อยเพนแพงก็อยู่กทมพี่น้องมักไหนก็เลือกเบิ่งเอาเลย นะครับไอ้วันที่สามสิบลำเพื่อนโชคอยู่ไหนครับ มือยังบอกนะครับโอเค
จากวงเลยวงเลยถ้าลังเทียเปิดมาเบิ่ง เปิดขึ้นมาพออะไรสด
เออ
วันวงจะขวางเมื่อวานนี่
เออ
เบิ่งผิดมันคือกันให้ แอล อี ดี ไหล
โอเคครับ <laughs> พี่น้องเลือกเบิ่งเลยในกรุงเทพนะครับสาวน้อยทั้งสองวงนะครับออนทั่วกรุงเทพพร้อมกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ